สวัสดีครับวันนี้ร้าน pumpnom จะมาแนะนำสินค้าสระว่ายน้ำขอบตั้งทรงสูงนะครับเป็นสินค้าที่คุณแม่หลายท่านถามเข้ามาเยอะวันนี้ร้าน pumpnom ก็นำมาจำหน่ายแล้วนะก่อนอื่นนะครับยี่ห้อนี้ที่เรานำมาจำหน่ายจะผ่านมาตรฐาน ซี อี ซึ่งมาตรฐาน ซี อี นี่ร้านเราจะใส่ใจมากเพราะว่าเป็นมาตรฐานยุโรปนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับผมตัวอ่างรุ่นนี้นะครับจะดีตรงที่ว่าสระว่ายน้ำรุ่นนี้นะครับจะเป็นพอประกอบเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ต้องเป่าลมนะครับเพียงแค่ใช้แท่นเสียบตามมุมนะครับแล้วสระว่ายน้ำก็จะตั้งขึ้นแล้วก็เติมน้ำด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ สามารถให้ลูกว่ายน้ำได้เลยซึ่งส่วนการว่ายน้ำเนี่ยช่วยเรื่องพัฒนาการหลายด้านมากซึ่งตรงนี้คุณแม่หลายท่านคงจะทราบดีเพราะว่าคุณแม่หลายท่านเนี่ยครับให้ลูกว่ายน้ำบางคนก็ตั้งแต่สามเดือนเป็นต้นไปเลยเพราะช่วยเรื่องพัฒนาการได้ต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูยี่ห้อนี้นะครับว่าภายในกล่องจะให้อะไรมาบ้างและดียังไงนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัสดุอย่างดีนะครับ ตัวนี้จะไม่ต้องเป่าลมนะครับเพราะว่าจะทนมากเรื่องปัญหาเรื่องการรั่วหรือขาดหรืออะไรนี่ตัวนี้ถือว่าเจอปัญหานี้น้อยมากตั้งแต่ขายมานี่แทบยังไม่มีเจอปัญหานี้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะค่อนข้างทนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองดูครับลายสินค้าของตัวนี้ก็จะเป็นลายนี้นะครับผม อ่า เป็นลายเป็นลายนี้ถ้าซื้อไปก็จะเป็นสีนี้ลายนี้เลยนะครับอุปกรณ์ที่เขาจะให้มาในกล่องก็จะมี ห่วงยางสวมคอนะครับมีกระดิ่ง แล้วก็คู่มือการใช้นี้เป็น ซี ดี นะครับ ครับผมคู่มือแล้วตัวนี้จะมี มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เขาให้มาด้วยก็คือจะเป็นตัว เอาไว้ซ่อมนะครับในกรณีที่รั่วหรืออะไรแต่ปกติ ตั้งแต่จำหน่ายมาหรือได้ทดลองใช้นะครับตัวนี้ค่อนข้างทนนะครับจะขาดยากมากเพราะวัสดุอย่างที่บอกว่า เหนียวนะครับอย่างดีเลยนะครับตัวนี้จะค่อนข้างทนจริงๆครับผม แล้วก็จะมีที่วัดอุณหภูมินะครับ ก็จะ ใส่น้ำลงไปก็จะบอกอุณหภูมิว่าน้ำเย็นไปไหมกำลังดีหรือน้ำร้อนอย่างนี้นะครับผม ครับในกล่องก็จะมีให้แล้วก็เป็นที่ประกอบ เป็นแท่นของเขานะครับ ก็เอาไว้เสียบนะครับแล้วก็สายยางไว้เติมน้ำแล้วก็มีอุปกรณ์เติม ที่ปั๊มลมหรืออะไรเงี้ยมีให้มาครบนะครับผม อยู่ในชุดของเขาเลยนะครับ แล้วก็พลาสติก หนึ่งอันนะครับก็คือภายในกล่องจะมีให้มาตามที่แจ้งไว้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูหลังกล่องกันนะครับ นี่ครับหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ประกอบเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็เติมน้ำใส่ห่วงยางคอแล้วก็ให้ลูกลงน้ำเขาเขาก็จะ ขาตีตีตีอย่างนี้นะครับผมก็จริงๆสินค้านี้จะเป็นสินค้าที่คุณแม่หลายท่านน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสินค้ายอดฮิตเหมือนกันในบรรดาสำหรับคุณแม่แต่ยี่ห้อที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยเราคัดมาแล้วว่าต้องเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับมีคุณภาพ ใช้งานได้ทน ถ้าไม่ดีจริงไม่เอามาจำหน่ายในร้านเราแน่นอนครับเพราะเราไม่อยากจะให้ร้านของเราเสียชื่อในการเอาสินค้าที่ไม่ดีมาจำหน่าย ขอบคุณมากครับ